ปัญหาการนอกใจเนี่ยเป็นปัญหาที่หลายคนไม่อยากเจอนะครับ แล้วก็ปัญหาเนี่ยมันหนักนะ หลายคนเจอปัญหานี้เนี่ย ชีวิตเนี่ยแทบจะรู้สึกเหมือนกับว่าโดนถอนรากถอนโคนเลย รู้สึกราวกับว่าโลกมันถล่มทลาย อันนี้พี่เข้มเปรียบเทียบ ให้เห็นภาพเฉยๆนะครับ แต่ว่าคนที่เจอกับปัญหาเหล่านี้จริงๆนะครับ สิ่งที่อยู่ในหัวคุณน่ะ พี่เข้มเชื่อว่ามันไม่ได้ต่างจากที่พี่เข้มพรรณนาเอาไว้หรอกนะ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ที่นี่คืออู่ซ่อมความรักอยู่กับผมพี่เข้มนะครับ หรือก็คือช่างเข้ม เข้มบริวัฒน์นะ ยินดีต้อนรับ แล้วก็จะนำปัญหาของเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความรัก ปัญหาชีวิต ปัญหาด้านอื่นๆเนี่ยมาตอบคำถามให้เพื่อนๆนะครับ โดยมีข้อจำกัด ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพิมพ์มาละเอียดอะไรอย่างเงี้ยนะ พี่เข้มก็อาจจะตอบได้ละเอียด แต่เพื่อนๆพิมพ์มา แบบกว้างๆอ่ะ เออ พี่เข้มอาจจะ อาจจะตอบกว้างๆนิดนึงแล้วกัน เพื่อให้เป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ก็พยายามจะให้วิธีการตอบของพี่เข้มเนี่ยมัน cover ที่สุด นะครับ topic ของเราวันนี้นะครับ แฟนมีชู้จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ปัญหาในเรื่องของการมีชู้เนี่ยมันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับ เนื่องจากว่ามันมีหลายบริบทหลายอย่างที่มันเข้ามาเกี่ยวข้อง มันไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของคนสองคน เช่น ถ้าเกิดว่าคุณมีลูก เรื่องของลูกเนี่ยก็ต้องเอามาโฟกัส เอามาคิดด้วย แล้วก็เรื่องบางครอบครัวเนี่ยเรารู้จักพ่อแม่เขา เขารู้จักพ่อแม่เรา มีงานแต่งงาน สังคมของเรา เพื่อนของเรารู้จักเขา เพื่อนของเขารู้จักเรา หรือว่าเราอาจจะอยู่ในสังคมเดียวกัน หรือเคยอยู่สังคมเดียวกันมาก่อนอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ จะเป็นปัญหาที่มันส่งผลกระทบเนี่ยวงกว้าง แล้วก็มีหลายเรื่องที่เราจำเป็นจะต้องดู และจำเป็นจะต้องเอามาพิจารณาด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้พี่เข้มจะพยายามตอบคำถามให้ละเอียดที่สุดนะครับ มีคำถามก็มาถามนะครับ ถามเข้ามาในช anel ของเรานี่แหละ เขาบอกว่า แฟนเล่นชู้ ผมอยากให้อภัยเพราะรัก แต่ผมมีเส้นตายที่ห้ามผิดศีลข้อสามครับ ตอนนี้คิดไม่ตกจริงๆ ก่อนอื่นเลยเนี่ยพี่เข้มได้รับคำถามของคุณแล้วก็ รู้สึกดีใจนะที่ได้มาตอบคำถามนี้ แต่ก็ก็ต้องรู้สึกเสียใจด้วยนะกับเรื่องที่แบบว่าคุณได้ประสบพบเจอเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนัก หลายคนมีอารมณ์กำลัง แบบเขาเรียกว่ากำลังล้นหลามทางความรู้สึก โกรธ เศร้า ทุกข์ เสียใจ บางคนรู้สึกผิด โทษตัวเองนะ โทษตัวเอง หรือบางคนก็โทษอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องจัดการกับอารมณ์ก่อน เพราะว่า ความคิดที่เห็นเนี่ย พี่เข้มเห็นว่ามันสะท้อนความเจ็บปวดนะครับ จากการที่ รู้สึกถูกทรยศนะครับ สิ่งแรกที่พี่เข้มอยากจะให้คำแนะนำเลยคือคุณ ตรวจโรค นะต้องไปตรวจโรคก่อนเพราะว่าในระหว่างที่คบกันเนี่ยเออเรามีความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเราหรือเปล่าเขามีการป้องกันหรือเปล่าอันนี้เราไม่สามารถรู้ได้เลยแล้วก็ถ้าเราถามเขาเนี่ยบางคนอาจจะโกหกบางคนอาจจะพูดไม่หมดใช่ไหม เออเราจับได้จับได้ยังไงใช่ไหม ไอ้สิ่งที่เราจับได้เนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นสิ่งที่แบบเราคิดไปเองหรือเปล่า ประวัติเขากับประวัติเราเนี่ยเคยมีการใช้ยาหรือเปล่าเพราะนี้ เป็นเป็นเรื่องที่ต้องมาพิจารณากันด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยพี่เข้มขอพูดกว้างๆก่อนในเรื่องของการมีชู้ นะกับการเอ่อ กับการเจ้าชู้คนที่แบบบังเอิญไปมีชู้กับคนเจ้าชู้เนี่ยต่างกันนะครับ คนเจ้าชู้คือเขาจะมีแบบหัวปีท้ายปีเขาจะมีแบบมีเรื่อยๆอ่ะ คนเก่าจบไปคนใหม่จะเข้ามาทันทีนะครับอันนี้คือคนเจ้าชู้นะมันเป็นลักษณะของบุคคลประเภทหนึ่งที่มีอยู่จริงในโลกใบนี้นะครับ กับอีกคนหนึ่งที่บังเอิญพลาดไปมีชู้ สองคนนี้ เขาจะมีวิธีการแก้ปัญหากับ ความเจ้าชู้ของตัวเองต่างกันนะอีกคนหนึ่งก็คือจะไม่มีอีกอีกคนหนึ่งก็คือจะ จะจับไม่ได้จะทำให้จับไม่ได้แล้วก็ความสุขของเขาก็คือการเปลี่ยนรสเปลี่ยนกลิ่นไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือความแตกต่างนะครับ แล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องรู้ก็คือ ผู้ชายกับผู้หญิง จะคิดต่างกัน ผู้ชายจะมีแนวโน้มควบสอง ก็คืออาจจะมีบ้านใหญ่ แล้วก็อาจจะดูแลบ้านเล็กไปด้วยพร้อมๆกันก็คือเขาจะพยายามควบสองหลังจากที่ถูกจับได้สงสารเขาบางทีอาจจะมีข้อต่อรองให้น้องเขาเรียนจบก่อนอะไรก่อนอันนี้พวกนี้มันจะมีหรือถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสถานะที่แบบเป็นบ้านน้อยจำเป็นคือบ้านน้อยโดยที่เราไม่รู้ตัว ฝ่ายผู้ชายก็จะอาจจะมีข้ออ้างกับบ้านเล็กว่าให้ลูกเรียนจบก่อนเอ่อให้ให้ลูกดูแลตัวเองได้ก่อนเดี๋ยวเด็กมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็พยายามควบสองแต่ควบได้หรือเปล่าอันนี้ มันส่วนใหญ่ก็จะควบไม่ได้เนาะเออส่วนใหญ่บางคนก็จะแอบ หรือบางคนก็ถูกจับได้แต่ก็จะมีข้อต่อรองเยอะแยะนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะการแก้เอ่อแก้ปัญหาของผู้ชายนะส่วนผู้หญิงก็จะมีแนวโน้มจะ ไปกับคนใหม่เนี่ยสูงกว่า นะครับก็คือ มีรักเดียวใจเดียวกับคนเก่าเบื่อแล้วมีชู้แปลว่าใจไปให้คนใหม่ละ นะผู้หญิงก็จะคิดอย่างนี้แล้วก็จะคิดว่าผู้ชายก็จะคิดแบบนี้ด้วยนะครับความจริงแล้วผู้ชายมันรักคนได้มากกว่าหนึ่งคนแต่พี่เข้มไม่ได้พูดเพื่อ เขาเรียกว่าเพื่อ หาความชอบธรรมให้กับผู้ชายที่มีชู้นะ เออคุณไม่ยอมรับ ที่ผู้ชายมีสองบ้านสามบ้านเนี่ยคุณก็สามารถทำได้นะครับ เรามาดูวิธีแก้ปัญหานะครับ ก่อนอื่นที่เราจะแก้ปัญหาพี่เข้มอยากจะให้ จัดการอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองก่อน เพราะอารมณ์ของเรามันจะล้นหลามมาก มันจะทำให้เราคิดแบบไม่มีสตินะครับ มันจะทำให้เราเหมือนเราถูกเปิดโหมด survival mode อะ โหมด มีชีวิตอะ เออ เราจะเอาชีวิตรอดยังไง ทำไมเราเจ็บปวดขนาดนี้ เพราะสังคมมนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะครับ และสังคมมนุษย์เนี่ยต้องอยู่ร่วมกัน ถ้าไม่อยู่ร่วมกัน ถ้าไม่มีครอบครัวเนี่ย มันหมายถึงว่าเรามีโอกาสที่จะตาย นะครับ และมนุษย์เนี่ยสัญชาตญาณของเขาเนี่ย จะกลัวสิ่งเหล่านี้มากเลยนะ จะกลัวการถูกทอดทิ้ง จะกลัวการถูกไม่เป็นที่รักนะครับ ดังนั้นนี่คือฐาน นี่คือรากฐานของปัญหาเลยก็ว่าได้นะครับ ที่เรามีปัญหาทุกวันนี้ เพราะถ้าเกิดว่าเราดูแลตัวเองได้ เราจัดการตัวเองได้ แล้วเรามั่นใจว่าปลายทางเราชีวิตของเรามันดี มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรกับพวกนี้เนาะ ดังนั้นเรื่องแรกเลยคือจัดการอารมณ์ความรู้สึกก่อนสูดลมหายใจเข้าลึกๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้สึกผิด ความรู้สึกไร้ค่า อย่าเพิ่ง นะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งคิดว่าคุณไร้ค่า คุณไม่ได้เป็นคนไร้ค่านะครับ อีกฝ่ายหนึ่งก็เขาอาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างของเขานะครับ ก็อย่าเพิ่งไปหาคนผิด แต่ แต่ แต่ต้องหาคนรอดนะ ตอนนี้ ตอนนี้เราต้องเอาตัวรอดนะครับ อย่าเพิ่งหาคนผิด แต่เราต้องรอดนะ ตรวจโรคนะ พี่เข้มย้ำเรื่องตรวจโรค เมื่อกี้พี่เข้มพูดไปแล้ว ตอนนี้ก็จะพูดอีกนะครับ ตรวจโรคด้วยนะครับ เผื่อบางทีอาจจะมีเหตุฉุกเฉิน มีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพดูว่าต้องตรวจโรคและต้องตรวจซ้ำอีกกี่เดือนไหม อะไรไหมนะ หลังจากการมีเพศสัมพันธ์ล่าสุดนะครับ จากสถิติผู้หญิงก็มักจะมีแนวโน้มนะ ไปกับมือที่สามมากกว่าผู้ชาย คือไม่ได้บอกว่ามีมือที่สามมากกว่าผู้ชายนะ แต่หมายถึงว่าก็จะไม่กลับมา ก็จะไปกับ ผู้ชายเนี่ยมากกว่าเนาะ สำหรับเคสนี้ก็เป็นเคสที่ผู้ชายถามเข้ามาใช่ไหม วิเคราะห์เขาวิเคราะห์เรา นะ แล้วค่อยมาคิดนะ หลังจากที่เรากล่อมอารมณ์ตัวเองได้แล้วนะครับ ลองมาวิเคราะห์ก่อนว่า มันเกิดจากอะไร เกิดจากตัวเราหรือเปล่า ทำให้ passion หมด คือเราจุกจิกจู้จี้เกินไปหรือเปล่า เราไป เอ่อ หวงเกินไปหรือเปล่านะครับ ที่ให้วิเคราะห์ตรงนี้เนี่ย พี่เข้มอยากให้เพื่อนๆวิเคราะห์ด้วยสติ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคนที่ไม่มีสติมาพร้อมอารมณ์เนี่ยจะโทษตัวเองก่อน ฉันผิดอะไร ฉันผิดตรงไหน ฉันไม่ดียังไงนะครับ วิเคราะห์ว่าเราทำอะไรให้ passion หมดเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเราผิดนะ เพราะมนุษย์ทุกคนเนี่ยมันมีความพลาดกันได้ หรือถ้าเรารู้สึกผิดจริงๆ เราต้องให้อภัยตัวเองให้เป็นก่อนนะครับ พี่เข้มจึงย้ำนักย้ำหนาใน channel ของเราว่าเราต้องเพิ่ม self-esteem ตัวเองก่อน เพราะตอนนี้เนี่ยหลายคนเสีย self แล้ว เวลาที่เราเจอปัญหาแบบนี้เราเสีย self แล้วนะครับ passion ของเราอาจจะ เออ คืออาจจะทำให้เขา passion หมด นะ หรือว่าระหว่างทางเราดูแลอารมณ์เขาดีหรือเปล่า เรามี intimacy เขาหรือเปล่า ผู้ชายบางคนน่ะโดยเฉพาะผู้ชายที่แบบเหมือนไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่อ่ะ เออพี่เข้มไม่อยากใช้คำว่าเฉมๆเนาะแต่ว่าบางคนก็จะดูแลผู้หญิงไม่ไม่ cover ในเรื่องของอารมณ์ ก็จะเน้นในเรื่องของการแก้ปัญหาในเชิงเหตุผลอาจจะรับฟังไม่เป็นแก้ปัญหาทางอารมณ์ไม่เป็น รับฟังแล้วเราก็จะเน้นเนาะผู้ชายส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้นะ คือจะหา solution แก้ปัญหาตรงนี้จะต้องใช้ solution ไหนในการแก้ปัญหาเนี่ยผู้ชายก็จะไปทางด้านนี้ส่วนผู้หญิงก็จะชอบคนที่แบบ take care ดูแลเอาใจใส่ นะครับอาจจะเป็นเรื่องนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นเรื่อง passion ก็ได้ เป็นเรื่องการทะเลาะกันบ่อยๆหรือเปล่าเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์เขา เออเป็นวิเคราะห์เรานะครับส่วนการวิเคราะห์เขาก็คือ เขาเป็นคนเจ้าชู้โดยปกติหรือเปล่าอ่าปกติก่อนหน้านี้เขามีปัญหานี้แบบซ้ำๆซากๆหรือเปล่า เขามีปมมีแผลใจอะไรไหมเพราะบางครั้งเนี่ยการที่เขามีปมมีแผลใจอะไรเนี่ยมันทำให้เขา ก็กลายเป็นคนเจ้าชู้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้สับกันนะชายเป็นหญิงหญิงเป็นชายสามารถเอาไปวิเคราะห์ได้หมดเลยนะครับแล้วก็วิเคราะห์สังคมเออดูสังคมตัวเขากับตัวเราซิว่า มันมีการยุมีการเชียร์ไหมแต่วิเคราะห์แล้วไม่ได้แปลว่าเราต้องไปโทษสังคม นะครับไม่ได้แปลว่าเราต้องไปโทษสังคมว่าเอ้ยก็สังคมเธอมันเป็นอย่างนั้นสินี่นะ อีกสิ่งหนึ่งที่จำเป็นจะต้องเอามาวิเคราะห์คือลูก คุณกับเขามีลูกด้วยกันหรือเปล่า ถ้าแยกทางกันเนี่ยใครจะเป็นคนดูลูก การเงินในครอบครัวใครเป็นเสาหลัก ผู้ชายหรือเปล่าผู้ชายอย่างเราเป็นเสาหลักหรือเปล่า ถ้าผู้ชายอย่างเราเป็นเสาหลัก เราจะทำยังไงดีจะแยกกันยังไงดีให้ส่งผลกระทบกับลูกน้อยที่สุด เราอาจจะต้องมีการส่งเงิน นะให้เงินลูก เรื่องพวกนี้ตรงนี้จริงๆมันอาจจะมีเรื่องของกฎหมายมาเกี่ยวข้องด้วยจำเป็นจะต้องไปปรึกษาคนที่แบบเชี่ยวชาญด้านกฎหมายอีกทีนึงด้วยเหมือนกันซึ่งมันเป็นเงินเป็นทองหมดเลยเนาะ เออความรักนี่จริงๆมันมันมีเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาเกี่ยวข้องนะไม่ว่าจะรักกันอยู่ดีๆหรือจะเลิกกันพวกนี้เรื่องการหาเงินจึงเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะครับ เราเป็นคนดูแลไหมหรือว่าเราไม่ได้ดูแลเราเคยจ่ายค่าเลี้ยงดูให้ลูกไหมหรือว่าฝ่ายผู้หญิงทำอยู่ฝ่ายเดียว นะถ้าเป็นอย่างนั้นผู้หญิงอาจจะหมด passion กับเราก็ได้หรือถ้าเราดูแลแล้วเราจ่ายแต่เงินอย่างเดียวแต่เราไม่ได้ support จิตใจ นะผู้หญิงอาจจะมีใจไปเป็นอื่นนะ ลูกเนี่ยเขา แยกกันแล้วเนี่ย จะอยู่กับเราหรืออยู่กับเขา นะครับ ถ้าเราเลือกที่จะไปต่อนะครับ ทำยังไงให้ได้คะแนนคืนมาได้คะแนนหัวใจคืนมา ไอ้ตรงนี้ก็จะพูดอีกเยอะเลยนะครับเรื่องของการไปต่อเนี่ยบางทีเราอาจจะเลิก อาจจะไม่ตำหนิซึ่งมันทำได้ยากมาก ไม่ตำหนิแล้วก็ไม่แสดงความเสียใจให้เขาเห็นนะครับให้เราเดินหน้าไปต่อหรือถ้าเกิดว่าเสียใจแต่ว่าเราต้องเสียใจแบบไม่ได้ไปกดดันอารมณ์ของเขา อาจจะเสียใจแบบแบบเป็นเป็นนางเอกอะเออแบบคนโดนกระทำอะไรอย่างเงี้ยสำหรับผู้หญิงอาจจะทำได้สำหรับผู้ชายนี่อาจจะนิ่งๆแต่อาจจะเป็นการคุยด้วยเหตุผล แต่ก็ เวลาคุยด้วยเหตุผลมันก็จะแสดงออกสะท้อนออกมาแหละว่าเออเราเสียเสียใจเสียความรู้สึกนะ เนี่ยคือถ้าเราเลือกจะไปต่อเราก็ต้องยอมรับตรงนี้และเวลาที่เราก้าวข้ามเราเองอาจจะต้องมีการให้อภัย ให้อภัยเขา แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราทำได้ไหม ถ้ายังทำไม่ได้อย่าลืมทิ้งสเปซให้ตัวเราเองด้วย แยกกันสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เออ แยกกันสักพักหนึ่ง เออ พูดถึงเหตุผล โดยไม่ต้องบอกว่าเขา เขาผิดหรือเขาถูกยังไง ครับ ซึ่งยอมรับว่ายากมากนะครับ อันนี้คือถ้าเราเลือกจะไปต่อ หรือถ้าเราเลือกอีกเส้นทางหนึ่ง เราเลือกที่จะแยกทาง นะ เราจะทำยังไงดีนะ ต้องดูข้อดีข้อเสียของแต่ละทางเลือก อันนี้คือต้องทำเลยนะว่า เอ่อ เราจะแยกทาง และเราจำเป็นจะต้องเคลียร์เรื่องอะไรบ้าง เรื่องลูก อ่า ลูกเนี่ยมักถูกลืม นะครับ พี่เข้มบอกเลยว่าไอ้เรื่องของการมีชู้ เรื่องของการคบชู้ เรื่องของ เอ่อ คนรักเนี่ย ลูกมักถูกลืม หรือที่แย่กว่าการ ที่ลูกถูกลืม คือเด็ก โดนผู้ใหญ่แย่งชิงพลังงาน อ่ะงง <laughs> เด็กโดนผู้ใหญ่แย่งชิงพลังงานคืออะไร เราไปเอาปลั๊กไปเสียบเด็กหรือเปล่า อย่างนี้ไม่ใช่นะ คือเด็กเนี่ยเขารู้มากกว่าที่ผู้ใหญ่คิด พ่อแม่ที่นอกใจลูกเนี่ยบางครั้ง อีกฝ่ายพ่อฝ่ายแม่เนี่ยไปบอกลูก ฝ่ายที่ถูกนอกใจอ่ะเออไปบอกลูก บางทีเครือญาติมาบอก บางทีลูกบังเอิญไปได้ยินเองตอนที่ทะเลาะกัน บางครั้งเนี่ยหนักกว่านั้นคือลูกไปเห็นกับตา หรือ คนที่เป็นฝ่ายนอกใจซะเองเนี่ยพามือที่สามมาให้ลูกรู้จัก มันมันก็เป็นได้นะครับ หรือบางครั้งเนี่ยมือที่สามแสดงตัวนะครับ อันนี้เนี่ย พี่เข้มเนี่ยเห็นมาทุกข้อ เพราะว่า พ่อพี่เข้มเนี่ยเขาเป็นแบบ toxic relationship นะเขาจะอยู่เหนือฝ่ายผู้หญิง เขาจะมีนอกใจได้แต่เขาระวังนะ เออระแวงนะว่าผู้หญิงจะนอกใจเขาหรือเปล่านะครับ เห็นมาทุกรูปแบบนะ มือที่สามโทรมาหาเนี่ยพี่เข้มนี่ตั้งแต่สมัยเด็กเลยหกขวบเจ็ดขวบเนี่ยได้รับโทรศัพท์จากมือที่สาม <laughs> เด็กประถมต้องมารู้เรื่องแบบนี้อะเพื่อนๆนะ เออ อันเนี้ยก็คือ เล่าให้ฟังเป็นอุทาหรณ์ขำๆเฉยๆแต่อย่าไปคิดมากนะครับ มันเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วมันเกิดขึ้นจริงด้วย นะ และอันนี้พี่เข้มก็เลยลิสต์มาจากประสบการณ์ส่วนตัวประสบการณ์ให้คำปรึกษาปัญหาชีวิตนะครับ ปัญหาความรักกับคนอื่นๆนะครับ และรวมไปถึงเรื่องในตำราด้วยนะครับ ตำราในไทยเนี่ยเขียนเรื่องนี้น้อยมาก ต้องไปอ่านตำราฝรั่ง และเราก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญภาษาอังกฤษด้วยนะ ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นสิ่งที่บอก นะ บอกให้ตัวเด็กเนี่ยรู้ เนี่ยคือลักษณะที่ผู้ใหญ่แย่งชิงพลังงานของเด็ก การแยกทางกัน บางทีฝ่ายพ่อฝ่ายแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยทำโดยที่ไม่รู้ตัว แบบเราแยกทางกันแล้วใช่ไหม แต่เราเองรู้สึกว่าผู้ชายต้องเลี้ยงดูเนี่ย ผู้หญิงก็จะบอก ไปขอตังค์พ่อสิลูก เออ แม่ไม่มีไปขอตังค์พ่อ หรือบางทีแม่มีแต่ให้ไปขอพ่อนะครับ อันนี้ก็คือเป็น เป็น เป็นอีกหนึ่งในวิธีการแย่งชิงพลังงานของเด็กโดยที่แบบเราไม่รู้ตัว เออเด็กก็จะรู้สึกว่าทำไมเกี่ยงกันน่ะ แล้วใครจะรักฉันน่ะมีสักคนไหมอย่างเงี้ยบางทีพลังงานเหล่านี้มันจะไปฝังแล้วพลังงานเชิงลบพลังงานลบต่างๆมันไปฝังที่ตัวเด็กนะ ดังนั้น โฟกัสลูกด้วยนะครับก่อนที่จะโฟกัสตัวเองแต่อย่างที่พี่เข้มบอกว่าก่อนที่จะโฟกัสคนอื่นบางทีเราเองอาจจะต้อง จัดการกับอารมณ์ความรู้สึกก่อน เราจะได้ไม่เผลอเอาความขาดเนี่ยไปแย่งชิงพลังงานกับเด็ก หรือแม้กระทั่งไปแย่งชิงพลังงานของคนที่เป็นแฟนกันเอง คนที่เติมเต็มตัวเองสมบูรณ์แล้วเนี่ยจะดูแลความรักได้อย่างสมบูรณ์หรือถ้าเกิดว่าเขาดูแลไม่ได้อย่างน้อยเขาจะเป็นที่พึ่งทางใจให้กับคนรอบข้างให้กับลูกได้โดยที่ไม่แย่งชิงพลังงานซึ่ง ทำยากไหม ยากมากต้องต้องยอมรับตรงๆนะครับมันมันเป็นสิ่งที่ทำยากดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณทำถูกบ้างผิดบ้างอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งหวดตีตัวเอง นะครับอย่าเพิ่งทำร้ายตัวเองซ้ำ รวมถึงทำร้ายในเชิงความคิดด้วยความคิดและคำพูดบางคนสื่อสารกับตัวเองไม่ดีคือฉันน่ะไม่ได้ทำร้ายตัวเองนะฉันไม่ได้กรีดไม่ได้ ฆ่าตัวตายไม่ได้มีความคิดอย่างนั้น แต่บางครั้งเรารีพีทเรื่องพวกนี้ในสมองของเราโดยที่เราไม่ทันตั้งใจนะครับ เราจะเศร้าเราจะความรู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเออเราเราเราความรู้สึกไม่ดีได้ นะแต่ว่าพยายามเนาะอย่าโทษตัวเอง ให้อภัยในแผลใจเหล่านี้ให้อภัยในความผิดพลาดเหล่านี้ คำถามอีกคำถามหนึ่งที่สำคัญก็คือลูกเนี่ยเขาจะมีแผลใจหรือเปล่า ความเป็นจริงคือในโลกใบนี้ทุกคนมีปมนะครับไม่ว่าครอบครัวจะดีแค่ไหนดังนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่มนุษย์คนหนึ่งจะไม่มีแผลใจเลยโดยเฉพาะมนุษย์ ที่เติบโตมาในบ้านที่ ครอบครัวแตกแยก หรือว่าพ่อแม่เป็น toxic relationship อะไรอย่างเงี้ยแต่พี่เข้มมั่นใจจริงๆว่า ถ้าโตมาแล้วเขาเข้าสู่กระบวนการพัฒนาตัวเองครับเข้าสู่กระบวนการพัฒนาจิตวิญญาณก็ได้ นะ healing แผลใจเนี่ยมันสามารถทำได้แต่วิชาเนี่ยพี่เข้มต้องบอกเลยว่า คนตระหนักรู้น้อยมากคนรู้จักเรื่องของแผลใจน้อยมากคนให้ค่าเรื่องของแผลใจน้อยมากนะครับพอมีปัญหามีแผลใจอะไรปุ๊บไปปรึกษาใครสักคนหนึ่งเรากลับโดนกระโถนกระถางกระแป๋งกระป๋องกระด้งอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเขวี้ยงกลับมา จริงๆอันเนี้ย ให้เห็นชัดๆเลยนะครับในอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้ก็มีเยอะแยะเนาะเป็น <laughs> เป็นไอดอลสายสายธรรมสายอะไรก็ไม่รู้ที่เป็นไลฟ์โค้ชสายธรรมหน่อยอะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะ ใช้วิธีกดเขาเรียกว่าวิธีเก็บกดนะครับ ทำเหมือนกับว่าอารมณ์เรามันมันไม่มีค่ามันไม่มีความหมายเลยนะครับอันนี้ก็เห็นได้เยอะในอินเทอร์เน็ตนะครับ ดังนั้นคนที่มีแผลใจสามารถ healing ได้ สามารถรับรู้ความรู้สึกได้และวันหนึ่งสามารถก้าวข้ามผ่านมันได้และเป็นคนที่มีความเบิกบานเป็นคนที่มี empathy มีความเห็นอกเห็นใจกับคนอื่นได้นะครับ เพราะงั้นการเลิกกันเนี่ยทำให้ลูกมีแผลใจอยู่แล้วไม่ต้องกลัว แล้วการไม่เลิกกันก็ยิ่งทำให้ลูกมีแผลใจอีกเหมือนกันไม่ได้ต่างกันเลยนะครับบางคนบอกเฮ้ยเลิกกันพี่เข้มเลิกกันลูกจะมีปัญหา ปัญหามันเกิดขึ้น แล้ว มันเกิดขึ้นก่อนที่คุณทั้งสองจะแยกกันแล้ว พ่อแม่ไม่กินเส้นกันเด็กมันรับรู้นะครับเด็กเขาแอบสอบนะครับเด็กเขาดูดซับพลังงานเชิงลบเนี่ยเก่งจะตาย นะใครบอกว่าเด็กไม่รู้สึกคุณไม่ต้องมาเสแสร้งแซงยิ้มให้กัน เพราะเด็กรู้ได้ แต่คุณทะเลาะกันต่อหน้าเด็กก็ไม่ใช่เรื่องดีนะ แต่อยู่บ้านเดียวกันยังไงมันก็ต้องเห็นแล้ว คุณเคยเห็นไหมรอยยิ้มปลอมๆอ่ะเออรอยยิ้มที่แบบตาไม่ยิ้มไปด้วยอ่ะ มันมีเด็กมันสัมผัสได้นะครับ ส่วนปมเนี่ยสามารถรักษาได้ฮีลได้นะ โดยการพบผู้เชี่ยวชาญหรือนักจิตวิทยาก็ได้ หรือการบอกให้เด็กรู้ว่าไม่ว่าเรื่องจะเป็นยังไงก็ตาม แต่พ่อจะยังรักลูกเสมอ แม่จะยังรักลูกเสมอ อย่างน้อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้ความอบอุ่นกับลูก นะครับยังต้องให้ความอบอุ่นกับลูก เท่าที่ทำได้ด้วยเพราะว่าบางครั้งมันจะมีเกมที่ผู้ใหญ่แย่งชิงพลังงานกัน ผู้ใหญ่อาจจะมีการบล็อกกันในบางช่องทาง อาจจะเป็นการแย่งชิงทรัพยากรกันอย่างเงี้ยมันจะเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ ทรัพยากรในที่หมายถึงเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่พี่เข้มยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ ลูกๆไปขอตังค์พ่อสิลูกอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือการแย่งชิงพลังงานละ เรื่องนี้อาจจะต้องมีการคุยกันเยอะนะแต่ว่าที่พี่เข้มได้ลิสต์มาวันนี้ก็เป็นการบอกคร่าวๆโดยเฉพาะการเลี้ยงลูกก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่เราต้องมาพูดเรื่องของการไปต่อหรือพอแค่นี้ก็ต้องตัดสินใจนะครับ เกณฑ์ในการตัดสินใจ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับสถานะความเป็นพ่อแม่ยังอยู่ไหม บางคนบางครอบครัวเนี่ยสถานะความเป็นพ่อแม่ไม่อยู่ละ นะ แบบนี้ก็เป็นการทอดทิ้งเด็กนะ พยายามรักษาสายสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูกแม่กับลูกเอาไว้นะครับ แม้ว่าความความเป็นสามีภรรยาได้จบลง แต่เราจะดูลูกยังไงให้เราไม่แย่งชิงพลังงานตรงนี้คือเรื่องสำคัญ นะครับ มีเสียงนกนะ มันเล่นของเล่นแล้วมันก็โมโหของมันนะ การเงินนะครับ เราต้องพึ่งพาการเงินกันไหมเอออันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งสำคัญที่เราจะต้องมาดูว่า เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ นะเราจำเป็นจะต้องพึ่งพาอีกฝ่ายหนึ่งไหม นะเออแต่ส่วนใหญ่ฝ่ายผู้ชายนี่ถูกคาดหวังนะว่าเราจะต้องทำงานได้เราต้องดูแลอย่างน้อยต้องดูแลตัวเองได้และต้องดูแลลูกด้วยนะครับ คือดูแลผู้หญิงไหม ถ้าสมมติว่าเราเลิกกันอ่ะแล้วเขาไปเป็นของคนอื่นอ่ะ เราเองอาจจะต้องดูแลลูกนะต้องพยายามแสดง น้ำใจตรงเนี้ย นะให้ลูกนะครับ หรือถ้าผู้หญิงแบบเขาแบบเขาตัดจริงๆเขาไม่มีคนอื่นจริงๆถ้าเราตัดเนี่ยเราต้องมี boundary ให้ชัดเจนนะครับเราต้องดูว่าลูกพึ่งพาเราหรือเปล่าหรือเขาไม่ต้องพึ่งพาและเขาอยู่ของเขาได้ และเขาไม่ต้องการเราเฉยๆอันนี้ก็ต้องเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เราพิจารณานะครับเพราะว่าบางครอบครัวเนี่ยก็ก็ตัดจริงๆนะเวลาตัดก็ตัดจริงๆนะครับ ก็ต้องยอมรับการตัดสินใจของเขา ในในส่วนหนึ่งที่มันไม่ได้กระทบกับเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเราแยกกันเนี่ยเออเราก็อย่าลืมนะครับส่งเงินให้ลูกอันนี้พี่เข้มก็ย้ำเนาะ แล้วก็ต้องมีสิทธิ์ถ้าเกิดคนคนที่ส่งเงินก็ต้องมีสิทธิ์การเลี้ยงดูลูกบ้างติดตามชีวิตลูกบ้างตามความเหมาะสมนะครับ อ่ะลองพิจารณาดูนะครับสิ่งที่เรามีเกณฑ์ที่เราพิจารณาว่า เอ่อเราควรไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับอย่างเรื่องการนอกใจเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งเขาทำซ้ำๆไหมเขามีเจตนาไหมที่จะขอโทษเรา หรือว่ามีเจตนาไหมที่จะไปต่อแล้วเคลียร์เรื่องนี้ไหม อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับส่วนอีกเรื่องนึงที่คุณถามเข้ามาก็คือเรื่องเส้นตายที่ห้ามผิดศีลข้อสามอ่ะ เรื่องนี้มันเป็นมันเป็นค่านิยมของเรานะแล้วก็พี่เข้มเหมือน เหมือนไปค้นมาแล้วว่า ไอ้ไอ้ศีลที่ว่า ห้าม เขาเรียกว่าอะไรผิดศีลทั้งห้าข้อเลยแล้วกันนะรวมไปเลยนะ เรื่องบางเรื่องมันเว้นกันได้นะเพราะว่าไอ้ เรื่องเรื่องบางเรื่องเนี่ยถ้าเกิดว่าเขานอกใจแล้วเนี่ย แล้ววันหนึ่งเขาไม่ได้เจ้าชู้อ่ะ เขากลับมาอยู่ในเส้นทางและเราเติม passion ให้กันเราเติม intimacy ให้กันเนี่ย หลายครอบครัวมันไปต่อได้ นะครับแต่อย่างน้อยเขาจะต้องมีเจตนา ต้องมี การใส่เต็มอะว่าแบบโอ๊ยฉันตัดขาดจริงๆฉันบล็อกและชู้ฉันไม่เอาแล้วฉันต้องการจะอยู่กับครอบครัวจริงๆอย่างเงี้ย เขาแสดงตรงนี้หรือเปล่าถ้าเขาแสดงก็อย่าลืมนะคุณก็ต้องไปเติม passion ซึ่งเวลาที่คุณมี passion กับ intimacy การผูกใจกันเนี่ยกลับมาผูกใจกันอีกครั้งในเรื่องของการเป็นครอบครัวเนี่ยมัน มันจะเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะว่าไอ้ไอ้สองขาเนี่ยโดยเฉพาะขาเรื่อง passion เนี่ยนะครับ คุณจะต้อง ทำตั้งแต่ก่อนมีความรักมันจะทำง่ายกว่า เพราะว่าเวลาที่คุณรักกันแล้วมันเห็นกันหมดแล้วไงเออมันแก้ผ้าอะไรกันหมดแล้วมันชินตาแล้วบางคู่บางคู่ก็เลยหมด passion นะสาเหตุของการหมด passion ก็คือเนี่ยเบื่อรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสชินกับอะไรเดิมๆสำหรับบางคู่ก็คือ intimacy ขาดไปเนาะอย่างที่พี่เข้มได้พูดเมื่อกี้นี้ ถ้าเกิดว่าเราต้องการเคลียร์จริงๆตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเติมให้ฝ่ายตรงข้ามด้วย แม้ว่าเขาจะทำตัวไม่น่ารักก็ตามนะน่าตีตูดมากคนนี้ อ่ะลองลองลองไปพิจารณาดูแต่พี่เข้มไม่สามารถตัดสินใจให้คุณได้แต่อย่างแรกเลยก่อนที่คุณจะ ตัดสินใจ เคลียร์อารมณ์ก่อนนะครับส่วนเรื่องศีลข้อที่สามหรือศีลทั้งห้าข้อเนี่ยเรื่องโกหกมดเท็จเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเรื่องพวกนี้เขากลับมาอยู่ในแท็ก ในเส้นทาง ได้หรือเปล่าอันเนี้ยสำคัญกว่า เนาะ กับคุณค่าที่เรายึดถือเราเรายืดหยุ่นกับตัวเองได้เราเปลี่ยนตัวเองได้แต่ ตัวเขาอะเปลี่ยนไม่ได้ ลองดูซิว่าตัวเขาอะมีเจตจำนงที่จะแก้ไขไหม และเขาทำอะไรบ้างอ่ะลองลองดูตรงนี้อีกข้อหนึ่ง นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราเลือกจะไปต่อจริงๆเรา ตรวจโรคแล้วก็เพิ่ม เพิ่มวันหยุดเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย ให้กับครอบครัว เพิ่มความอบอุ่นเพิ่มการใส่เต็มเพิ่มการดูแล ดูแลลูกดูแลเขา นะอันนี้พี่เข้มสมมุติว่าคุณมีลูกนะถ้าคุณไม่มีลูกก็อาจจะคิดแค่ว่า เออมันอาจจะง่ายถ้าแยกทาง ไปต่อ ไปต่อกับชีวิตของตัวเองไม่ไปต่อกับความรักแล้ว ก็สามารถแยกทางได้แต่คุณยังรักเขาอยู่ คุณคาดหวังเขาไหม เออคาดหวังให้เขากลับมาไหม นะแต่คาดหวังให้เรื่องที่เรื่องที่เกิดขึ้นนี้มันไม่เกิดขึ้นเนี่ยคงเป็นไปได้ยากแล้วล่ะนะเพราะมันเกิดขึ้นแล้วเนาะ พิจารณาว่ามันเป็นจริงไหม นะคือเขามีชู้จริงหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ลองพิจารณาดูนะครับพี่เข้มไม่สามารถตัดสินใจแทนได้เพราะว่าเอ่อ เป็นคนนอกเรื่องแรกคือเป็นคนนอกและเรื่องที่สองก็คือได้รับข้อมูลมาเนี่ยน้อยเกินนะ ดูนกมันทะเลาะกับของเล่นมัน มันเล่นมันอยู่คนเดียว นะอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงสำหรับทำคลิปนี้นะเพื่อนๆนะ อ่ะลองพิจารณาดูนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพิจารณาด้วยตัวเองไม่ไหวเรายืนไม่ได้นะครับอาจจะต้องพบผู้เชี่ยวชาญ นะครับซึ่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็หลายคนเครียดมากเสียฟังก์ชันในการทำงานเศร้าจนลุกขึ้นมาไม่ไหวนะครับอาจจะต้องรับยาอันนี้คือต้องพบจิตแพทย์แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังดูแลตัวเองได้อยู่คุณยังแบบ เออร้องไห้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยืนไหวอยู่นะ อาจจะพบนักจิตวิทยานะครับ ให้จิตวิทยาการปรึกษาเขาก็ยินดีที่จะปรึกษาปัญหาชีวิตหรือว่าพบนักจิตบำบัดถ้าเรื่องนี้มันปึ้งแล้วมันฝังลึกเข้าไปในหัวของเรา แล้วเราเจ็บปวดก็อาจจะต้องพบนักบำบัดนะครับอ่ะลองดูว่า เคลียร์ด้วยตัวเองไหวหรือเปล่า ถ้าไหวไปต่อนะถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องโทษตัวเองนะครับ พบผู้เชี่ยวชาญได้นะครับ channel ของเรานะครับอู่ซ่อมความรักยินดีที่จะซ่อมความรักให้กับเพื่อนๆนะครับและตัวพี่เข้มเองจบจิตวิทยาการปรึกษานะครับยินดีที่จะ พูดคุยหลังไมค์ นะครับ เขาเรียกว่าคุยแบบหลังไมค์แล้วก็รักษา ความลับให้เพื่อนๆนะครับ สามารถให้คำปรึกษาเพื่อนๆได้นะครับ ก็ยินดีที่จะต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะแต่ถ้าเพื่อนๆแบบโอ้ยยังไม่อยากถึงขั้นมาปรึกษาสามารถทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้นะครับแล้วพบกันในคลิปอื่นๆของช่องพี่เข้มอาจจะไม่ได้ตัดสินใจแทนนะแต่ว่าเออก่อนอื่นนะครับกล่อมอารมณ์ก่อนเป็นกำลังใจให้แล้วก็โอบกอดในทุกคนที่เจอกับปัญหานี้นะครับ แล้วพบกันนะครับสวัสดีด้วยนะครับ